เด็กอาฟันนี่คิโช Can you see your mouth?
อุ้ยอะไรเนี่ยโหเด็กปากไปโดนอะไรมา ปากเลอะเลยยังไม่ได้กินเลยวันนี้เราจะมาแกะอะไรเนี่ย วันนี้เราจะมาแกะที่เด็กฮาร์ปบอกแม่ว่ามันเป็นกัมมี่ที่ต่อกันได้ใช่ไหมแม่จะมาดูแล้วนะแม่จะมาทดลองแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมกัมมี่บวกกัมมี่ได้ กัมมี่
ได้กัมมี่เอามาลองนี่มันต่อได้จริงไหม
กัมมี่บวกกัมมี่
มาเลยโอ้โหนี่ซื้อมาเผื่อน้องด้วยนะ1ห่อ นี่เราจะ
สองหัว
อ๋อเป็น2ห่อกับของเด็กฮาร์ปแล้วเราจะมาดูกันว่ามันต่อกันได้จริงหรือเปล่า
โอเค
เอาของน้องแกะไงอะ โอ้ระวังปากจะแกะไม่ได้แล้ว
แกอย่างเงี้ย
ช่วยน้องก่อนดิน้องก็อยากต่อนะ
ต่ออย่างงี้ก่อนอาจจะให้ดู
นี่แกะออกมาแล้วมันเป็นชิ้นแบบนี้
ใช่แล้วก็
นี่เลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไงเด็กครับ
อย่างเงี้ยเอางี้อย่างเงี้ย แล้วก็ เอานี้มาต่อกับอันนี้
แล้วก็กลายเป็น
กัมมี่ กัมมี่
โอ้โห มันเหมือนอันนั้นเลยอะ
เห็นอะไร
เหมือนเหรียญสามารถต่อกันเหมือนเหรียญอะไรนะเหรียญฮีโร่อะ ทางออกมาเทให้หมดเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่ามันต่อกันแบบไหนได้บ้างหรือว่าต่อได้แค่นี้หรอ
ใช่
อ๋อประกอบกันได้ เอาของเด็กเร็วเทรวมเอาของเด็กมาเทรวมกันด้วย โอ้โห นี่อุ้ยน่ากินมากเลยนี่แม่หิวแล้วเนี่ย
สิตัวถ้าจะเอาแบบสวย
เอาเด็กต่อได้ไหมเอาดูน้องก่อนสอนน้องยัง
ๆยัง
เอามาสอนน้องก่อนต่อได้ไหม
นี่อันนี้
ไอ้ไหนโอ้เด็กต่อไม่ได้
อันนี้สวย
นี่เราจะมาประกอบกันให้หมดเลยใช่ไหม มาเลย
In the name of
อุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเป็นเหรียญฮีโร่ให้หมด
น้องทำเป็นไหมเนี่ย
น้องไม่เป็นนะสอนน้องหน่อยสิ
There was
เด็กได้อย่างเนี้ยเด็กไหนน้องทำเป็นไหม อ๋อนี่โอ้โหนี่น้องก็ทำเป็นแต่ว่าน้องเอาสีเดียวกันมาใส่ด้วยกัน อ๋อดูดิ ดูของน้องทำเป็นสีเดียวกัน
อุ้ย
เพราะว่าน้องไม่ชอบสีอื่นไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่เหรียญนะ
หมายถึงกี่กัมมี่
ใช่เราจะได้กัมมี่กี่เหรียญ
กี่เหรียญถูกแล้ว
มันคือเหรียญกัมมี่เนี่ย นี่ ต่อแน่นๆนะเดี๋ยวหลุดต่อแน่นๆ
อันนี้น้องตอบผิด
โอ้โหนี่เด็กนั่งข้างบนเลย ไม่ถนัดนะ นั่งข้างบนเลย เออใกล้เสร็จแล้ว นี่ไงเขามีแบบให้ดูใช่ไหม นี่เขาให้ดูอยู่แล้วว่าเนี่ย1กัมมี่กับ1กัมมี่บวกกันมันจะกลายเป็นเหรียญแบบนี้ นี่เลยเท่มาก
มันหมดแล้ว
ใช่หมดแล้วเหรอ โอ้นี่เสร็จแล้วนะนี่คือเหรียญได้กี่เหรียญเนี่ยครับ
ลองนับดิ
โอ้เยอะมาก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ได้16เหรียญกัมมี่เรามาชิมกันดีกว่าโหนี่เด็กอยากชิมแล้วเนี่ยมันน่ากินมากเลย
ทีนี้ นะครับจะเอาทุกอย่างที่มีฟ้า
แต่ว่าเด็กกินเยอะไม่ได้นะต้องไปแปรงฟันกินเสร็จแล้วต้องไปแปรงฟันเนี่ยเดี๋ยวฟันเราดำให้แม่บ้างแม่เอาสีไหนดี
เรียกว่า
แม่กินสีแดง
เรียกว่า
นะคะเอากี่อันเนี่ย
เย้
อร่อย
อันนี้สีคริสต์มาส
เฮ้ยมันจะหนึบหนึบนะ
ปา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 
เฮ้ยแต่คะมันอร่อยกว่ากัมมี่อย่างอื่นอีกนะ
ใช่
เด็กกินเยอะไม่ได้เด็กต้องฉีกกินเล็กๆกินอันใหญ่ๆไม่ได้เด็กอ่ะ อร่อย เฮ้ยแต่แม่ช่วยกินแล้วกันจะได้ไม่ต้องฟันดำคนเดียว <laughs> อร่อยมากแม่ขออีกอันนึงอร่อยมากเลย ขอสีแดงแล้วกันสีเหลืองแดง <laughs> เด็กกินไม่เป็น กินเป็นไหมเด็กดูดเอา ติดมือละติดมือ ถ้าเกิดมันโดนน้ำหรือโดนน้ำลายเราแล้วมันจะเหนียว ก็ลองออกมาใส่นิ้วดูสิ มันจะเหนียวเลย
จริงอ่ะ
<laughs>
เหลือไว้เหลือไว้นะจะลองเอาไปใส่น้ำ เหลือให้นะฮาร์ปนะ
หืม
เหลือ นะจะเอาอันนี้กับอันนี้เป็นเหลือ
อือหือ เอาตกนะคะมือไปโดนอะไรมา
สีคลิปเมื่อวาน
โอ้โห สีเต็มมือเลย
นะต้องไปล้าง
ใช่ต้องไปล้างมือ
ไปละ
อันนี้พอแล้วเหรอนี่ให้แม่เหรอโอเคงั้นแม่กินหมดนะไปล้างมือเลยครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ